นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหากเราต้องการสิ่งใดไม่ได้หมายถึงเราจะได้ตามความต้องการนั้นข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่าการที่เราต้องการให้สิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝันได้นั้นเราอาจจะจำเป็นจะต้องไม่ละเว้นความต้องการของเราลงแต่กระนั้นวิธีการนี้ไม่จำเป็นจะต้องได้ผลที่ดีเสมอไปเพราะว่าคุณไม่สามารถบังคับให้ธรรมชาติเป็นไปตามความปรารถนารวมถึงคุณก็ยังจำเป็นที่จะต้องมีสุขภาพจิตที่ดีไม่ว่าจะเป็นความอดทนอดกลั้นและความรั้นที่จะช่วยให้ชีวิตหันเหเป็นทิศทางที่เรายอมรับมันได้ผมชอบข้อความทวิตนี้ตรงที่ถ้าเราปรารถนาสิ่งใดเราก็ไม่จำเป็นจะต้องได้รับสิ่งที่เราปรารถนาเสมอไปนั่นจึงจะเป็นคำตอบว่าทุกครั้งที่เราอยากทุกครั้งที่เราต้องการชีวิตเราก็กำลังจะมาบอกกับเราว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่เราต้องการเสมอไปนะไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนสีผิวใดเชื้อชาติใดขอให้คุณรู้ว่าทุกคนเท่าเทียมกันโลกใบนี้ความยุติธรรมกับทุกๆคนและทุกๆสรรพสิ่งถึงแม้คุณอาจจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่าโลกนี้ให้ความยุติธรรมแต่โลกนี้ก็ย่อมให้ความยุติธรรมเสมอมาขอให้คุณเข้าใจแบบนี้เสมอว่าโลกให้ความยุติธรรมเพราะมันจะทำให้คุณเข้าใจเหตุและผลอย่างตรงไปตรงมาแน่นอนมนุษย์เรามีกิเลสมีความต้องการไม่ต้องการและมนุษย์เราไม่ค่อยมีความยุติธรรมแต่กลับการโลกเราใบนี้มีกฎอยู่ไม่กี่อย่างไม่ว่าจะเป็นกฎของแรงดึงดูดกฎแห่งกรรมหรือกฎของความไม่แน่นอนอย่างนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถหักล้างกฎเหล่านี้ได้ไม่ว่าคุณจะเก่งกาจสามารถคุณจะมีความคิดปัญญาล้ำเลิศเพราะคนที่มีปัญญาส่วนใหญ่เขาจะเลือกที่จะปรับตัวให้เข้ากับกฎเหล่านี้ให้มากยิ่งขึ้นไม่พยายามดึงดันและผลักไสไล่ส่งผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่ายิ่งเราไม่หยุดที่จะไขว่คว้าหาความสำเร็จนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าวันหนึ่งเราจะได้ความสำเร็จนั้นนัยยะที่สำคัญไม่ใช่ไม่หยุดแต่เป็นเพียงรู้ว่าควรจะตามหาอะไรมากกว่าเพราะว่าชีวิตของคนเราคนหนึ่งเนี่ยมันก็ตามล่าหาสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงนั่นคือตามหาสิ่งที่ตัวเราเองไม่มีแน่นอนว่ามนุษย์เราขับเคลื่อนด้วยการตามล่าหาสิ่งที่ขาดอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนั่นก็เพราะว่าถ้าเกิดสมมติสิ่งใดมีแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคฉันจบแล้วครบแล้วฉันไม่จำเป็นจะต้องไปตามหาสิ่งที่ฉันมีอีกต่อไปแต่กระนั้นโลกใบนี้กำลังมาบีบคั้นเราให้เรารับรู้สิ่งที่มีอยู่จริงๆว่าสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราไม่มีเราก็จำเป็นจะต้องพอใจในสิ่งที่เรามีในท้ายที่สุดแล้วบางครั้งเนี่ยหลายคนที่เป็น perfectionist ผมก็เป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบคนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยกระทำเลยก็คือพยายามเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบตามสิ่งที่ตัวเองต้องการถ้าเกิดสมมติเรามองอีกมุมหนึ่งก็คือความสำเร็จมันมีรูปแบบของมันแต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดความสมบูรณ์แบบของความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีความร่ำรวยเสมอไปหรือจำเป็นจะต้องมีครอบครัวที่อบอุ่นเสมอไปเพราะว่าค่านิยมของสังคมกับความเป็นจริงนั้นไม่ได้สอดคล้องกันเลยภาพภาพหนึ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงนั้นไม่สอดคล้องกันอย่างแน่นอนเราจึงจำเป็นจะต้องเสาะแสวงหาความจริงต่อไป หลายคนต้องการที่จะได้รับความสุขแต่จริงๆแล้วความสุขไม่ใช่เรื่องของการตามหาแต่เป็นการรู้จักมันเสียมากกว่าถ้าเราไม่รู้จักความสุขเราจะไม่สามารถหาความสุขเจอได้นี่คือความเป็นจริงของชีวิตอย่างยิ่งและผมพยายามจะเน้นเตือนทุกๆคนเน้นย้ำอยู่บ่อยครั้งว่าอย่าพยายามตามหาความสุขเพราะความสุขไม่ได้อยู่ที่อื่นมันอยู่กับที่ตัวเราเองไม่ว่าคุณจะไปหาที่ใดคุณก็จะพบเจอแต่ความว่างเปล่าถ้าเกิดสมมติคุณไปหานักปราชญ์คนนึงเขาก็จะให้คุณกลับมาถามตัวเองมากกว่าเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตคุณมีความสุขกับอะไรมากที่สุดให้คุณลองสอบทานตัวเองตั้งคำถามกับชีวิตแสวงหาคำตอบแล้ววันหนึ่งคุณก็จะพบเจอคำตอบเองหลายครั้งที่เราพยายามเห็นคนอื่นยัดเยียดความคิดของตัวเองเข้ามาหาเราโดยที่ความคิดนั้นไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้เลยสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเราจริงๆหรือเปล่าผมเชื่อว่าเราอยู่บนสังคมเราต้องมีความคิดที่ไม่เห็นด้วยกับเราและมีความคิดที่เห็นด้วยหรือสอดคล้องกับเราหน้าที่ของเราก็คือพยายามจัดแจงและจัดสรรว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์สิ่งนั้นเราก็เอามาใช้แต่สิ่งใดมันไม่มีประโยชน์และไร้ประโยชน์เราก็จงนำสิ่งนั้นทิ้งไปให้เรารับรู้ว่าคนคนนี้เขามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์อย่างไรบ้างดูจากคำที่เขาสนทนาออกมาความต้องการกับการกระทำสองสิ่งนี้แตกต่างกันถึงแม้ว่าเราไม่อยากแต่เรากระทำสิ่งนั้นยังไงท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้รับสิ่งนั้นอยู่ดีสรุปแล้วชีวิตไม่ได้อยู่ที่อยากแต่เป็นการกระทำเมื่อตอนเราเป็นเด็กเราก็จะเข้าใจว่าการที่เราไปกับพ่อแม่พ่อแม่ก็จะหยิบยื่นสิ่งต่างๆให้กับเราปรนเปรอเราสปอยเราให้เราเป็นเด็กที่มีความสุขเพราะเราเป็นลูกของเขาแน่นอนว่าคำว่าลูกคำว่าเพื่อนและก็คำว่าแฟนไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะใดหรือบริบทใดคุณจงระลึกรู้อยู่เสมอว่าความสุขนั้นมีอยู่ชั่วคราวเท่านั้นอย่าพยายามไปยึดติดมันสิ่งที่เราควรจะทำมากที่สุดก็คือควรจะปฏิเสธสิ่งที่ควรปฏิเสธและควรจะรับสิ่งที่ควรรับบางสิ่งบางอย่างความอยากของเราถึงแม้ว่าเราสามารถปรนเปรอตัวเองได้แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องปรนเปรอตัวเองตลอดเวลาการหักห้ามใจการฝึกตัวเองเป็นสิ่งที่จำเป็นหลายครั้งชีวิตมนุษย์เราถูกพร่ำสอนกันมาว่าให้เราตามหาความอยากให้เราตามหาสิ่งต่างๆที่อยู่นอกตัวของเราเองโลกใบนี้เทคโนโลยีกำลังหล่อหลอมเราให้เราออกจากตัวเองทุกๆวันเพื่อให้เรารับรู้ว่าเรามีคุณค่ากับชีวิตผ่านสิ่งต่างๆอย่างเช่นชื่อเสียงการยอมรับแต่เราไม่เคยยอมรับตัวเองเราไม่เคยใช้ชื่อเสียงให้เป็นประโยชน์เรากลับมองเป็นภาพมายาภาพหนึ่งที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปโดยให้เราหารู้ไหมว่าชื่อเสียงที่มีประโยชน์ที่สุดคือการสร้างคุณค่าให้กับสังคมมากที่สุดเพราะมีคนติดตามคุณมีคนเชื่อคุณคุณควรที่จะเป็นคนที่ดีและนี่คือสิ่งที่สำคัญจริงๆถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เรากระทำไป มันจะช่วยให้ชีวิตดีขึ้นได้จริงก็จงทำสิ่งนั้นต่อไป แต่บางครั้งชีวิตก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงให้เราได้รับรู้เราก็จำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้นต่อเนื่องสืบไป การใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนี่คือ keyword ที่แท้จริงของชีวิต ชีวิตนั้นไม่ได้ผิดแผกจากความเป็นจริงสักเท่าไหร่ คุณอาจจะมองว่าชีวิตของคุณน่าเบื่อ คุณอาจจะมองว่าชีวิตของคุณไม่มีค่า แต่ผมจะบอกได้เลยว่าทุกชีวิตมีคุณค่าเหมือนกัน ตราบเท่าที่คุณได้พยายามสร้างคุณค่าต่อตัวเองและผู้อื่น ทุกๆวันนี้ที่ใครหลายคนกำลังตามหาตัวเอง ตามหา passion ตามหาทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากจะบอกได้เลยว่าคุณอย่าพยายามตามหาสิ่งที่คุณชอบ เพราะคุณอาจจะไม่เจอ รวมถึงคุณอาจจะเจอ แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีและไม่ก่อเกิดประโยชน์ต่อสังคมและตัวของคุณเอง เมื่อนั้นคุณจะตระหนักรู้ได้เลยว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไม่ใช่คุณชอบอะไร เพียงแต่คุณได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณรู้สึกชอบมัน นั่นจะสำคัญกว่านั้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความดี การช่วยเหลือผู้คน สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า สิ่งที่คุณชอบมากมายมหาศาล เมื่อไหร่ก็ตามให้เราได้ทำความดีหรือได้รับการยอมรับ นั่นแหละจะเป็นเหตุผลว่าเราอยากจะทำสิ่งสิ่งนั้นต่อไป ความดีจึงเป็นคำตอบนั้น ไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใดหรือกระทำสิ่งใด ขอให้คุณระลึกรู้อยู่เสมอว่าทุกสิ่งอยู่ที่ตัวคุณเลือก ไม่มีใครเลือกให้คุณ คุณจำเป็นต้องตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของคุณเอง เพราะนี่คือชีวิตของคุณ สุดท้ายนี้ การที่เรามีสุขภาพจิตแข็งแรง เป็นสิ่งที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปได้ไกลมากยิ่งขึ้น เพราะจิตใจเปรียบเสมือนพลังงานที่ไม่มีวันหมดสิ้น ถ้าเราสร้างพลังใจมาได้ ก็ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้อีก ผมเชื่อมาเสมอว่าชีวิตมนุษย์เรามักจะมีพลังงานที่เรามองไม่เห็น เพราะสิ่งที่เรามองเห็นนี้มีแค่หยิบมือเดียว ทั้งสิ่งบางอย่างที่เรามองไม่เห็นมันก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่มี หน้าที่เราก็คือเสาะแสวงหาสิ่งที่มีอยู่จริงๆ พยายามรับรู้มันพยายามปรับปรุง แก้ไขในจุดที่ควรแก้ไข และก็หยุดที่จะแก้ไขในส่วนที่แก้ไขไม่ได้ หากวันนี้คุณไม่มีพลังใจ คุณจงหากำลังใจด้วยตัวของคุณเอง ผ่านสิ่งต่างๆรอบตัวของคุณ วันนี้เรายังมีออกซิเจนอากาศบริสุทธิ์ ถึงแม้เราจะมี PM 2.5 บ้างบางครั้งบางคราว เราอาจจะอยู่ในยุคโควิด ที่บางทีคุณอยากจะเอาแมสออกจากหน้าของคุณ แต่แน่นอนชีวิตก็คือการเรียนรู้ บางครั้งความสุขของเรา ก็คือการที่เราได้เห็นหน้าเพื่อน หน้าแฟน และคนในครอบครัวของเรา จงเรียนรู้ว่าชีวิตวันนี้และปัจจุบันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและล้ำค่าที่สุด หากคุณต้องการสิ่งใดคุณจงกระทำสิ่งนั้น เหตุต้องตรงกับผล แล้วนี่คือกฎของโลกใบนี้ อย่าลืมที่จะมีความรั้น เพราะความรั้นนั้นจะทำให้ชีวิตของคุณหันเหไปทิศทางที่ถูกต้องยิ่งขึ้น แล้วขอให้ความรั้นนี้คือความรั้นที่จะไม่ยอมแพ้ และศิโรราบต่อความไม่ดี จงยืนหยัดต่อสู้ เพราะความดีนั้นคนไม่ดีทำได้ยาก แต่คนดีทำได้ง่าย คุณจงเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ให้มากเข้าไว้ แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ